สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะมาณจุดเรือล่มนะคะจุดป้อมบ้านป้อมนะคะแม่น้ำเจ้าพระยาเรือทรายล่มนะคะท่านผู้ชม รายงานนะคะไม่มีผู้รับบาดเจ็บนะคะ พี่ชาวเรือเขาว่ายน้ำเก่งค่ะ เดี๋ยวเรามาชมสถานการณ์นะตุ้มจะถ่ายสถานการณ์ตอนนี้ให้ชมนะคะ ร่วมมือร่วมใจกันดีมากๆนะคะขนอาหารขนน้ำมาให้นะคะ อ๋อ ช่วยคนละไม้คนละมือนะคะนี่ก็น้ำแล้วก็มี วิโพมีเอ็ม ตามกำลังที่จัดหามาช่วยนะคะจากพี่ชาวเรือด้วยกันเนาะเรือจากลำไหนมั่งคะ
อินอินตุอินตุวันอินตุวันสามป่ะ
อินสุวรรณ
อินตุวันสาม
อ๋อ
เอกสมชัยหนึ่ง
ค่ะ และสองลำใช่ไหมคะมาช่วย นำอาหารเนาะน้ำแล้วก็วิโพสปอนเซอร์ นะคะมาช่วย
ช่วยกันไป
เป็นน้ำใจของพี่ๆชาวเรือด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่นะลงเพจด้วยนะ
ว่าง เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ค่ะทีมงานอมรินทร์ก็มาช่วยขนของนะคะช่วยขนน้ำลงเรือ
ครับครับ
ไม่ได้ข่าวอย่างเดียวได้ คนช่วยแรงงานด้วย เต็มที่เต็มที่ค่ะ
ชื่อกุ้งครับชื่อกุ้งนะกุ้ง
อ๋อ กุ้งนักข่าวอมรินทร์นะคะ
ช่วย
ไหมคะเรือโป๊ะเบามาเทียบรอแล้วนะคะตอนนี้ เรือ แมคโครก็พร้อมตักทันทีมาถึงก็ทำงานทันทีเลยนะคะ เพราะว่ารอเวลาไม่ได้เนอะเรือโป๊ะมันรั่วนะคะอีกลำหนึ่งที่เรือลำนี้บังแล้วนะคะตอนแรกยัง จอดอยู่ ร่วมมือร่วมใจกันดีมากๆนะคะสัมผัสจากการตุ้มมาถ่ายเรือคลิปเรือได้ปีกว่าๆนี้เจอเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกว่า มีความรักใคร่สามัคคีของพี่ๆชาวเรือนะคะ
ไม่ได้ครับ ลงได้ตรงนี้ที่เดียว
ตอนนี้อยู่นะจุดที่เรือล่มนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เรือเหล็กลำนี้รั่วนะคะได้ดูดน้ำเลี้ยงไว้เพื่อดูดเอาไว้สำหรับ เพื่อรอเรือขนถ่ายทรายนะคะท่านผู้ชมลำนี้ก็ร้าวนะคะ เขาเรียกอะไรหลักนะคะหลัก เบี้ยวเลยค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เรือ แมคโครก็เดินทางมาถึงนะคะจากกรุงเทพนะคะเดินทางมาถึงเพื่อจะมาช่วยตักทรายออกจากเรือลำนี้นะคะ เดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อคืนท่านผู้ชมเรือมันวิ่งทวนกระแสน้ำนะคะเรือแมคโครวิ่งทวนกระแสน้ำมาจากกรุงเทพนะเพิ่งมาถึงตอนนี้ก็บ่ายสองโมงกว่าๆแล้วท่านผู้ชม มีเรือโป๊ะเปล่ามารอถ่ายทรายออกนะคะลำนี้ก็รั่ว เห็นแต่หัวเรือเนาะ
ใช่ครับเห็นเขาว่าตักไข่ลำ ครับมันมีเรือเปล่ามาแล้วล่ะ แล้วก็อ่าเนี่ยเรือเดี๋ยวเขาตัก
ร่วมมือร่วมใจกันนะคะชาวเรืออย่างที่ตุ้มสัมผัสการ
ตรงนู้น
ทำงานของพี่ชาวเรือนะคะตุ้มถ่ายเรือมาปีกว่าๆนะคะได้สัมผัสในการ มีเหตุแบบนี้ถึงสามครั้งแล้วก็เป็นที่น่าชื่นชมสำหรับพี่ๆชาวเรือนะคะจะช่วยกันดีมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม คนละไม้คนละมือนะคะร่วมแรงร่วมใจบางท่านก็ไม่ได้ช่วยด้วยเรื่องเงินบางท่านก็แล้วแต่ความสะดวกเนาะบางท่านก็ลงแรงนะคะท่านผู้ชม นี่ก็มาแล้วนะรถแมคโครนะคะ สองคันลากมาจากกรุงเทพนะคะเพื่อจะมาถ่ายทรายออกจากลำนี้นะคะลำนี้รั่วนะคะมีเรือโป๊ะเบาเป่าจอดอยู่ข้างหน้านะคะจะมาถ่ายทรายออกท่านผู้ชม ดูดดูดน้ำเลี้ยงอยู่นะคะดูดออกนะคะดูดน้ำออกเพราะน้ำเข้าเรือนะคะหัวเหล็กเบี้ยวเลยท่านผู้ชม
อ่ามันมา เป็นดาวอ่ะ นั้น
พร้อมมาถึงก็พร้อมทำงานทันทีเลยนะคะรถแมคโคร
ของมาให้ เลยให้ไปเรือ เรา
เรือลำนี้เราก็คุ้นชินกันนะคะคุณแม่ทองคำนำโชค
ทำบุญกันเราอยาก
มาแล้วมาถึงก็ทำงานเลยนะผู้ชมไม่พูดพร่ำทำเพลง ทำการตักดินแล้วนะคะตักทรายแล้วนะคะท่านผู้ชมถ่ายเรือ จุดนี้จุดบ้านป้อมนะคะท่านผู้ชมหมู่สองนะคะแม่น้ำเจ้าพระยาเหตุเกิด เรือชนต่อม่อสะพานจมหนึ่งลำเนาะตอนนี้ก็มีเรือแตกอีกนะคะเรือแตกก็ต้องมาถ่ายทรายออกนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็รถแมคโครก็ตักลำนี้ไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะก็เลื่อนไปตักอีกลำหนึ่งเพราะว่ารั่วสองลำนะคะ รถแมคโครสองคันนะคะท่านผู้ชมช่วยกันตัก มาถึงก็ทำงานเลยนะคะแมคโครวิ่งทวนกระแสน้ำมา จากเชียงรากน้อยนะคะ ตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆชาวเรือนะคะพี่ๆชาวเรือร่วมมือร่วมใจกันดีมากๆนะคะ และนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ